ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้เรามาดูจอย PS4 กับ 10 เกมกีฬานะครับในระบบ iOS นะครับผมก็มือถือจะเป็น iPhone 13 เดี๋ยวเรามาดูว่า 10 เกมที่ผมนำมาเสนอนะครับใช้งานกับจอย PS4 ได้โอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเกมอื่นที่ผมลองแล้วมันไม่โอเคนะครับเช่นเกมที่เราเล่นๆกันเนาะไม่ว่าจะเป็น eFootball พวกเกมอื่นที่เป็นเกมกีฬานะ FIFA อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันเลยนะครับก็จะเป็นเกมฟุตซอลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองไปกดเล่นกันนะครับก็กด play ไปนะครับเกมนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะก็ลองเล่นดูนะครับเกมนี้ส่งได้อย่างเดียวนะผมยิงไม่ได้นะเกมนี้ต้องให้เพื่อนยิงนะครับก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมาได้นะแล้วก็กด speed ได้นะครับวิ่งไล่ให้เพื่อนครับนะครับจะประมาณนี้ในส่วนของเกมนี้ <laughs> ก็ไม่ 100% นะครับแต่สามารถใช้จอยได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยเกมต่อไปก็จะเป็นเกมสเก็ตนะครับ Snow Party นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวสเก็ตนะครับ เราก็จะมาเล่นท่ากระโดดลงไปก็จะมีท่าต่างๆนะครับในการโชว์ skill นะครับในส่วนของการกระโดดผ่านเนินต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคมันก็เป็น map นะครับแบบนี้เราก็จะจ้ำเนินไปเรื่อยๆนะครับการใช้งานมันไม่ 100% นะครับการจ้ำนี่สามารถใช้ได้ปุ่มเดียวนะเนี่ยเรียบร้อยครับผมเนินมันต่ำไปครับการไหลมันไม่เร็วพอนะเนี่ยครับเราก็มาแบบเล่นท่าไปเงี้ยเราก็จะถลายไปจนถึงเส้นชัยเลยนะครับโอ้เสียดายเนินนี้มากก็ได้แต่จ้ำเบาๆล้มไปใครที่ชื่นชอบเกมแนวสเก็ตนะครับเกมแนวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะในระบบ iOS สามารถใช้จอย PS4 ได้นะผมโอเคต่อไปเราก็จะไปเกมมวยปล้ำนะครับเกมนี้เรามาดูกันนะว่าเกมมวยปล้ำนี่เราสามารถควบคุมได้ไหมนะครับผมมันก็จะมีโฆษณาหน่อยนะครับกด skip ไปครับผมการเปิดตัวก็จะเท่ๆหน่อยนะโฆษณามาเต็มนะเนี่ยครับการเดินนะการต่อยนี่มีการกดด้วยชนะภายในพริบตาเดียวนะแป๊บเดียวเองนะผมสามารถใช้จอยได้นะสำหรับใครที่ชอบเกมแนวมวยปล้ำนะครับเกมแนวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมา test ได้นะเกมต่อไปจะเป็นเกมบาสนะครับโอเคครับเกมนี้ภาพสวยนะภาพสวยแล้วก็เทคนิคดีนะเขาบอกให้เราวิ่งไปตรงนี้แล้วก็ไป shoot เนี่ยครับสามารถ shoot ได้นะใช้จอยได้ทั้งหมดเลยนะเกมนี้นะก็มาดูในส่วนของการเล่นนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะในส่วนของการ shoot ที่เหลือก็เป็นการ movement นะครับวิ่งไปรับบอลการบล็อกการอะไรก็สามารถใช้ปุ่มได้ 100% นะใครที่ชื่นชอบก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะผมสามารถใช้จอย PS4 ได้เลยนะไม่ต้องใช้แอปใดๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะผมเกมต่อไปก็เป็นเกมบาสเช่นกันนะครับเป็นเกม Slam Dunk นะหลายคนน่าจะเคยเห็นวิดีโอที่ผมทำออกมาแล้วว่า Slam Dunk สามารถใช้จอยได้นะครับผมโดยไม่ผ่านแอปใดๆเลยนะแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกปุ่มด้วยนะครับในส่วนของจอยที่เล่นเกม Slam Dunk นะครับโอเคครับเข้ามาสู่เกมเนี่ยเราจะเห็นว่าปุ่มควบคุมนะมันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะก็สามารถบล็อกสามารถอะไรได้เนี่ยครับผมสามารถกดได้เลยนะทุกปุ่มเลยนะครับเนี่ยครับส่งให้เพื่อนไปแล้วส่งให้ผมดีกว่าโอ้โหโดนบล็อกครับงานนี้เน้นส่งบอลนี่เพื่อนบอกเน้นส่งบอลนะเขาจะชูตละเรียบร้อย2แต้มไปแล้วฮะ <laughs> เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเกมแนวบาสเกตบอลนะเกม Slam Dunk ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมว่ามันโอเคนะครับภาพก็สวยแล้วก็การควบคุมก็ง่ายนะครับใครมีจอย PS4 อยู่แล้วสามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็ test ได้นะครับใครไม่เคยเล่นเนาะต่อไปก็จะเป็นเกมแนวฟันดาบนะลองกดเข้าไปครับเราก็จะแทงไปเดินได้นะครับแทงได้อย่างเดียวนะโล่อย่างอื่นใช้ไม่ได้นะฟันไม่ได้นะเกมนี้ <laughs> นะครับใครที่ชื่นชอบก็ลอง test ดูครับเกมนี้กด O ได้นะครับกด O แทงได้แล้วก็กด X นะครับเพื่อจะพุ่งเข้าไปหานะครับแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับมินิฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไป test ดูนะมินิฟุตบอลเกมจากค่ายนี้นะสามารถใช้จอยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกมบาสเกมอะไรสามารถใช้ได้นะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่ 1-1 นะครับแล้วก็กด play เรามาดูว่าเราจะไปเจอใครครับโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยครับการเปิดตัวก็จะเท่ๆหน่อยนะเกมนี้ในส่วนของเมนูนะครับไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าในส่วนของตัวเกมเราสามารถควบคุมได้นะครับโอเคนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นดูนะฮะลองเล่นดูได้ผมว่ามันสนุกอยู่นะมันสไลด์ได้ด้วยนะครับผมสไลด์แบบกระเด็นเลยนะดูผมจะสไลด์ให้ดูนั่นไงเขาสไลด์ผมก่อนแล้วผมจะสไลด์เขานี่เห็นไหมการสไลด์แบบมันมีฟาวล์นะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไม่มากไปนะครับกรรมการก็จะไม่ให้ฟาวล์นะแต่เมื่อกี้ก็น่าจะมากไปนะสไลด์จนกระเด็นนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะผมเกมต่อไปก็จะเป็นเกมแข่งม้านะครับเกมแข่งม้านะครับแล้วก็ใช้ปุ่มทิศทางแล้วก็ปุ่ม speed นะครับก็จะเป็นปุ่ม X นะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของการจับฉลาก number แล้วเราก็จะไปลงสนามกันนะครับก็การเริ่มแข่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมมีการเปิดตัวนะครับระยะทางก็จะเป็น900 เมตรนะผมในการแข่งขันนะเรามาดูกันเลยครับเราได้หมายเลข2นะเขาไปกันหมดแล้วฮะเรากดสตาร์ทตามครับเราต้องแซงให้ได้ครับงานนี้เราสามารถกดเลี้ยวได้นะผมแต่ว่าไม่กดจะดีกว่านะผมมันจะทำการทรงตัวม้าได้ดีกว่านะครับผมเราแค่รอกด sprint นะครับรอให้สีเขียวหลอดสีเขียวขึ้นเต็มสักหน่อยนะครับเราก็จะแซงลวดไปเลยนะนี่ขึ้น2ขีดแล้วรักษาความเร็วของม้าไว้นะผมขึ้น3ขีดแล้วเรากด speed ไปก่อนเราออกตัวช้าไปหน่อยครับตอนต้นเกมเราไม่ทันแน่ๆเหลือ200 เมตรไม่ทันแน่ๆเกมนี้แพ้ไปครับได้อันดับ8จาก8คนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกับเกมต่อไปกันเลยนะผมเกมต่อไปก็จะเป็นเกม boxing นะครับเกมพวกนี้ก็จะมีโฆษณาเยอะหน่อยเข้ามาดูในส่วนของการเล่นนะครับการต่อยเนี่ยครับใครที่ชื่นชอบเกมแนว boxing นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมา test แล้วก็มาเล่นดูได้นะครับสามารถใช้จอยได้ 100% นะเกมนี้ในส่วนของเมนูเราไม่สามารถใช้ได้นะบางส่วนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปในตัวเกมแล้วนะครับเข้าไปในสนามแล้วเราสามารถใช้จอยได้เลยนะครับ 100% โอเคเกมที่ 9,000 ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 10 กันนะครับเกมสุดท้ายโอเคนะผมเกมสุดท้ายในระบบ iOS นะที่ผมลองแล้วมันใช้จอย PS4 ได้นะผมก็จะเป็นเกมมินิบาสเกตบอลนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับเกมจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับเกมฟุตบอลมินินะครับเมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้นะโอเคในส่วนของการใช้งานนะในการเล่นนะผม นะครับก็สามารถใช้ตัวจอยได้นะครับ 100% นะสามารถกด speed สามารถทำอะไรได้นะครับผมอันนี้เป็นอยู่ในส่วนของหมวดการ training ก่อนนะครับอันนี้ก็จะให้กด speed นะเราก็กด speed ไปนะครับกด speed ก็จะเป็น R1 นะครับ speed จากนั้นก็ส่งบอลนะครับก็ส่งบอลไปนะครับส่งกลับไปกลับมาแบบนี้เลยครับผมก็สามารถใช้จอยได้ 100% นะครับผมในส่วนของเกมก็ shoot ไป1ทีนะครับผมโอเคนะครับ10 เกมกีฬาที่ผมนำมาให้ดูเกมที่ใช้จอย PS4 เล่นได้นะก็จะมีประมาณนี้นะผมจากที่ค้นหามาแล้วก็ลอง test ดูหลายๆเกมนะครับบางเกมก็อาจจะสามารถเดินได้นะเกมภาพสวยเดินได้แต่ว่าไม่สามารถใช้ปุ่ม skill ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้นำมาให้เราได้รับชมกันนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำแข่งรถนะครับเกมต่างๆทั่วไปนะครับเกมที่สามารถเล่นได้นะผมก็นำมาเสนอให้เราได้รับชมนะครับก็จะมี10 เกมประมาณนี้คร่าวๆในส่วนของระบบ iOS นะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ